โอเค สวัสดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง Sukky Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox Map Expedition Antarctica นะครับ เราก็จะไปปีนเขา Antarctica กัน แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปตรงนี้ก่อน ถ้านายอยากจะเข้าไปปีนเขาภูเขาน้ำแข็งแล้วก็ต้องมาสวมพวกนี้ก่อน อ๋อ สวมพวกนี้เหรอ ใช่ มีเสื้อ โอ้ เสื้ออะไรเนี่ย มีหมวกป้องกัน แล้วก็กระเป๋าเก็บของอะไรแบบนี้ อันนี้ อ๋อ นี่ สิ่งนี้สามารถช่วยได้นะ ถ้าเกิดแบบว่าเพื่อนอะไรแบบนี้ แต่ว่าของที่เหลือเนี่ย ไม่ฟรีนะคะ แต่ว่าเราไปกันเลย อันนี้เอาไว้แบบว่า เปิดแบบว่าคนอื่นจะได้เห็นนะว่าเราอยู่ตรงไหนก็คนอื่นจะสามารถมาช่วยได้ โอเค ขอดูแมปก่อน เหมือน เราอยู่ข้างล่างสุด แล้วต้อง ไปทางเซาท์ ตรงไปเรื่อยๆจนไปถึงแคมป์หนึ่ง แต่ตอนนี้เรายังอยู่ base camp อยู่เลย แคมป์แรกอยู่เลย โอเค ไปกันเลย อู้มี flag ด้วยเหรอ แบบ ปุ๊บก็ไม่ฟรีด้วยกัน จะไปทั้งหมด 1,934 กิโลจ้า น้อยมาก น้อยจริง โอเค เราไปกันก่อนเลยนะ กระโดดเลย โอ้โห น้ำนี่อาจจะเย็นมากแน่เลย ว้าย เมื่อกี้ฉันลื่นปะ น่าจะลื่นแหละ ปีนเข้าไป มีไฟสำหรับเผื่อมืดด้วย เราปีนเขามา ว้าว โอ้ ทำสวยมาก มีตรงนี้ด้วยเหรอ ไป เราต้องตรงไปข้างหน้าตรงนี้ โอ้โห เย็นมากๆเลย อุ้ย มีคริสตัลด้วย ตรงนี้ โอ้โห อึ๊บ อึ๊บ โอเค เกือบละ ดูหินตรงนี้สิ มันแบบ กรุบกรอบมาก ไม่ใช่กรุบกรอบสิ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันลื่น ว้าย โอเค เรามาถึงตรงนี้แล้ว เหมือนจะต้องไปตรงนู้นนะ ปีนไป แล้วตรงนี้ก็ปีนบันไดอีกแล้ว โอเค คือเก็บมาได้ไหมแต่เรา อ้าว สวัสดีเพื่อน อ๋อ เพื่อนคนนี้อยู่ญี่ปุ่นหรือเปล่า เอ๊ะ อันนี้ฉันมองไม่เห็นเลยเนี่ย ถ้าเกิดแบบเพื่อนไม่เข้าไปอ่ะ คือไม่เห็นเลย ใช้คำว่าไม่เห็นเลย โอ้โห แล้วยังอยู่ในนี้อยู่เลย อึ๊บ เนียนมาก เราต้องเข้ามาตรงนี้ นั่นแหละ โอ้โห แล้วปีนยากด้วย อ่ะ แฝงเข้ามาในอันนี้ เดี๋ยวนะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ <laughs> ไม่เคยสมเลย อันนี้ โอ้ อันนี้เอาไว้แบบว่า ขึ้นทางนี้เพื่อ ต้องเล่นให้ครบก่อนนะ ให้เสร็จก่อน ถึงจะขึ้นไปได้มันเป็นทางลัดน่ะ โอ้โห แต่ฉันเพิ่งเล่นครั้งแรก โอเค โอ้โห มีน้ำตกเลยโอ้โห อะไรกันเนี่ย อ่ะ เราต้องปีนมา ต้องระวังด้วยเหรอ โอ้ my gosh อึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวเกือบเกือบเกือบ ไปได้ยังอ่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ต้องระวังภูเขาที่ตกมาด้วย ฉันกินน้ำตรงนี้ก่อนเลยได้ไหมเนี่ย อ๋อมีน้ำด้วยนะ อ๋อแบบว่าข้างล่างเนี่ยก็จะมีแบบ energy น้ำแล้วก็อะไรต่างๆ แต่ว่า 84 อยู่ตอนนี้เราก็ อย่าพึ่งจะดีกว่า ฮึบ โอ้โห นึกว่าจะไปไม่ถึง อ๋ออะไรเนี่ย ตรงนี้บอกว่า มีน้ำแข็งนะ แล้วก็มันจะลื่นมากด้วย โอ้โห ลื่นจริง ลื่นมาก โอ้ยหนาวมาก ฉันต้องตรงไปให้ได้ ที่นี่หนาวมากเลย ควันออกปาก โอ้โห ควันแบบเย็นมาก เราต้องตรงไปใช่ไหม อ๋อ เฮ้ย ข้างบนมีทิศด้วยดี อย่าให้ประเทศไทยเป็นแบบนี้บ้างจัง ประเทศไทยของเรานี่ร้อนมาก อันนี้คือแบบเย็นเลย เย็นกว่า <laughs> เย็นมาก เย็นกว่าน้ำแข็ง ตรงนี้ต้องปีนบันไดขึ้นไป โอ้โห อย่าตกนะ ตกนี่มีหวังเริ่มใหม่หมด คือเกมนี้จะมีความยากตรงที่ถ้าเกิดเราตายแล้วเนี่ย มันก็จะไปเกิดใหม่ที่จุดเริ่ม ว้า จุดเริ่มต้น แต่ว่าตอนนี้ขอตั้งใจก่อน ถ้ามันตกลงมานี่คือแบบ อ๋อ อันนี้ เห็นเสาตรงนั้นไหม เนี่ยตรงนู้นอะ แต่ว่า โอ้โห ดูเชือก ดูเชือก แบบนี้จะขอเล่นแค่ไปถึงแคมป์2ก็พอแล้วนะ ว้าย ตก โอ้ ตกใจ เฮ้ย เห็นข้างหน้าไหม นั่นเป็นสิ่งที่เรียกว่า ถ้ำ ไม่ใช่ถ้ำสิ เขาเรียกว่าเต็นท์ โอเค งั้นเราไปกันก่อน โอ้ย ถึงเต็นท์หนึ่งสักที ฉันก็จะได้ไปพักผ่อน ตอนนี้ 2:30 PM 4 นาฬิกาครึ่ง อย่าตกนะ อย่าตก โอ้โอ้โห อะ แล้วก็ต้องมาเริ่มใหม่หมดเลย อ๋อ เพนกวิน ช่วยด้วย เฮ้ย เอาจริงดิ แค่นี้เองเหรอ สวยละ โอเค เอามันหมดเลยเหรอ ไม่ งั้นเราไปกันก่อนดีกว่านะ อันนี้เอาไว้ทำอะไร อ๋อ เงิน <sighs> เดี๋ยวก็ ตัดไปตอนที่ เราไปถึงแคมป์กันเลยนะ <sighs> โอเค เรากลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง กลับมาที่ที่เรา ตุเย่ใช่ไหม ใช่ ที่นี่นี่แหละ เราตกตรงไหนนะ ตกตรงนี้ปะ ไม่รู้ แถวๆนี้แหละ โอ้โห อ๋อจำได้ละ ตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม ฮะ อ้าวเลือด เดี๋ยว ตกขนาดนี้ ขึ้นไปได้ไหม ตรงนี้มันขึ้นไปได้ไหม คือ สาธุขอให้ขึ้นไปได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ขึ้นไม่ได้ อ้าว เกิดมาอีกแล้วเหรอ อ่ะ เอาไงดีอะ โอเค งั้นเรามานอกเรื่องกันดีกว่านะฮะ นี่ตรงนี้เขาก็มี นี่ด้วยนะฮะ เป็นสถิติ มาดูทำไม <laughs> โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยว น่าจะมาต่อแหละ เอา นะ โอเค อ่ะ โอ้โห มืดด้วย มืดแบบดวงจันทร์ขึ้นเลย ดวงจันทร์อยู่ตรงนั้น เอ๊ะ อุ๊ย นี่มัน ว้าว สวยมาก โอ้ แค่นี้แหละ